ค่ะคุณผู้ชมที่รักคะก่อนเบรกเราสองคนได้พูดกันถึงเรื่องราวของไฟโตเอสโตรเจนจากพืชนะคะที่เราสามารถใช้ทดแทนฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ตกลงไปในช่วงของวัยทอง ซึ่งคุณยุ้ยแนะนำตัวกวาวเครือขาวในสูตร พูร่าซึ่งจากงานวิจัยระบุแล้วค่ะว่ามีความปลอดภัย แล้วก็ยังให้ผลในเรื่องของความงาม ความเป็นสตรี ทีนี้คุณยุ้ยบอกว่าในร่างกายผู้หญิงเนี่ยมีฮอร์โมนอีกชนิดหนึ่งซึ่งทำงานควบคู่กันไป คือในทั้งหญิงทั้งชายก็จะมีฮอร์โมนทั้งสอง ร่วมกันแบบนี้ใช่ไหมคะดรคะ
ค่ะ ในใน ในเอ่อในเพศชายก็จะมีฮอร์โมนเพศหญิง ผู้ชายก็มีเอสโตรเจนเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าโปรเจสเตอโรนเนี่ยจะอยู่ในผู้หญิง เงี้ยค่ะ
ทีนี้ความสำคัญมันก็คือทั้งสองทำงานร่วมกันแล้วทีนี้ มันต้องทำหน้าที่ balance ด้วยนะคะ คุณยุ้ยได้พูดถึงเอสโตรเจนไปเยอะแล้วเพราะงานวิจัยด้วยที่อยากให้อธิบายคุณผู้ชมฟังอีกนิดนึงเรื่องของตัวโปรเจสเตอโรนค่ะ
ค่ะ โปรเจสเตอโรน ค่ะโปรเจสเตอโรนเนี่ยก็จะคู่กับเอสโตรเจนเวลาที่เรามีอาการของวัยทองอ่ะคุณหมอที่ชะลอวัยทั่วประเทศอะค่ะ anti aging clinic อ่ะเขาก็จะเจาะสองตัวนี้แหละคือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราวัยถ้าเราวัยทองอ่ะมันตกตกทั้งคู่อะไรตกมากอะไรตกน้อยเท่านั้นเองอะค่ะจริงๆแล้วฮอร์โมนสองตัวนี้ทำงานร่วมกันแล้วก็คอยรักษาสมดุลซึ่งกันและกันเพราะว่าวัยทองที่ฮอร์โมนตกทั้งสองตัวแต่ตกแบบไม่สมดุลเนี่ยถ้าโปรเจสเตอโรนตกพี่เปิ้ล
ค่ะ
แล้วเกิดผู้หญิงคนนี้คนไข้คนนี้เป็น estrogenic type คือเอสโตรเจนสูงอยู่แล้วก็จะเป็นพันเนื้อนมไข่เนาะพอพอโปรเจสเตอโรนตกเนี่ยก็จะมีอาการแน่นอนขึ้นมาอันหนึ่ง
อืม
อ้วนง่ายพอโปรเจสเตอโรนตกเอสโตรเจนเด่นขึ้นมาเนี่ยยิ่งผู้หญิงที่เดิมเป็น
คือ
estrogenic type คือเป็นพันธุ์ที่มีอกเอวสะโพกอยู่แล้วเนี่ย ก็หน้าอกจะขยายขนาดแต่ไม่ได้ขยายเต่งตึงเหมือนสมัยสาวๆค่ะพอโปรเจสเตอโรนตก
ขยายทางกว้างอย่างนี้
มันจะออกใหญ่ๆนุ่มๆไม่มีทรงดูใหญ่แต่มันจะยวบยวบ
อุ้ยไม่ต้องอธิบายละเอียดขนาดนั้นใช่ไหมคะพอเอสโตรเจนเยอะมากเกินไปนะคะในช่วงวัยที่เป็นวัยทองแล้วเนี่ยก็น่าเป็นห่วงต้องดูแลกันค่ะทีนี้เรามีบรอกโคลีบรอกโคลีทำหน้าที่เพิ่มระดับโปรเจสเตอโรนตามธรรมชาติก็ชื่อบรอกโคลีเวจจี้นี่ค่ะตัวนี้ที่จะเป็นตัวช่วยได้ค่ะเป็นตัวช่วยได้จริงๆเลย
ค่ะ
พี่เข้าใจอย่างนั้นจะถามจะถามดรเพื่อเป็นการยืนยันว่าใช่หรือไม่คะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมท่านไหน เห็นตัวเองว่ามีอาการแปลกๆ เช่นอยู่ๆน้ำหนักขึ้นง่าย แล้วหน้าอกขยายขึ้นแต่ไม่ได้ขยายแบบเต่งตึงชูชันอะไรอย่างเงี้ย แปลว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเอสโตรเจนเกินค่ะ คราวนี้พืชพันธุ์กลุ่มที่ช่วยเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นพืชตระกูลกะหล่ำ เช่นบรอกโคลี ผักกาด แล้วนอกจากนี้ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวค่ะ ก็สามารถขับเอสโตรเจนส่วนเกิน เช่นส้มมะนาว อย่างนี้เป็นต้น
อืมค่ะถ้าคุณผู้ชมสงสัยนะคะว่าตัวเองเนี่ย น้ำหนักขึ้นเยอะไปแล้วอะไรเงี้ยเหมือนที่ดรว่าเนี่ยนะคะ ก็ ฮอร์โมนบรอกโคลีกับน้ำมะนาวช่วยท่านได้ดรยุ้ยว่าอย่างนั้นนะคะ ดรยุ้ยไม่ใช่ว่าดรเอางานวิจัยมาว่ามามาบอกนะคะบรอกโคลีสารสกัดที่มีสารสำคัญต้านมะเร็งสูงและช่วยเพิ่มฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนอย่างเป็นธรรมชาติไทยทำมีบรอกโคลีเวจจี้
ใช่ใช่ใช่
อาการของโปรเจสเตอโรนตกในวัยทองเนี่ยเรายังอยากรู้เพิ่มเติมอีกนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างคะถ้า ตัวโปรเจสเตอโรนตกอ่ะนะคะนานๆเลยอ่ะค่ะเราสามารถที่จะหาตัว
ก็
เรียกว่าสารอาหารเพิ่มโปรเจสเตอโรนนะคะ
ใช่ค่ะ
เราเลือกเลือกตัวไหนได้มั้งคะ
ก็จริงๆแล้วต้องต้องดูเรื่องของอาการโปรเจสเตอโรนตกพี่เปิ้ลเอากระดาษปากกามาเลย
อ๋อเหรอคะค่ะ
เอสโตรเจนมันจะเด่นขึ้นมาเลยคือน้ำหนักขึ้นค่ะ
น้ำหนักขึ้น
หดหู่
หดหู่
ซึมเศร้า
ซึมเศร้า
อารมณ์แปรปรวน
ค่ะ
หมดอารมณ์ทางเพศ
ตายละ
เซ็กเสื่อม ติ๊กปะเนี่ย
อุ้ย มันไม่ได้
<laughs> หน้าอกขยายใหญ่ขึ้นค่ะ
โอ้ย
เวลาใส่ยกทรงนะ ต้องโกยซ้ายโกยขวา มันจะเพลๆอ่ะ
โอ้โหเห็น
ไปไปเข้าไปเข้า Lazada Shopee ไปดูแบบยกทรงผู้ใหญ่ มันจะประมาณนั้นอะ
ฐานกว้างโอ้พูด
แล้วอาจจะต้องเปลี่ยนไซส์ยกทรงด้วย
โอ้โหพูดซะเหนื่อยเลยต้องมีการโกยกันด้วยแต่มันแต่เราก็เคยเห็นภาพนะคะว่าเป็นอย่างนั้นนะคะโอ้ยน่ากลัวน่ะคุณยุ้ยอะต้องรีบกินเลยเนี่ยเราก็อายุไป
ค่ะ ค่ะ มันจะดูบึกอะนิดนึง
<laughs> ต้องรีบทานกันนะคะคือบรอกโคลีเนี่ยช่วยป้องกันและร่วมบำบัดมะเร็งได้หลายชนิดแล้วยังช่วยล้างพิษได้และยังช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนได้ด้วยค่ะต้องจัดเลยจะรู้ดีเดี๋ยวต้องต้องต้องไปรื้อฟื้นแล้วค่ะแล้วก็ต้องกินเป็นประจำแล้วสักระยะหนึ่งนะคะคือก็หามานานนะคะว่าตัวที่จะช่วยได้เรื่องราวพวกนี้ คุณยุ้ยแนะนำสูตรไหนเหมาะกับใครดีคะเพราะในตอนนี้เนี่ยเราต้องมาปรับสมดุลฮอร์โมนกันเพื่อให้ให้มันสมดุลกันนะคะด้วยสารอาหาร
ยุ้ยยุ้ยแนะนำง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเรายังมีประจำเดือนอยู่ ถ้าคุณผู้ชมยังมีประจำเดือนอยู่ ไปกินพูล่าเลยค่ะ เพราะว่า ให้ความขาวสวยหมวยอึม เอสโตรเจนเป็นฮอร์โมนแห่งความงามอยู่แล้ว แล้วก็กวาวเครือเป็นมีงานวิจัยที่มันปลอดภัยมากๆ ก็เป็นไฟโตเอสโตรเจนที่ปลอดภัยมาก แล้วผลความงามค่อนข้างชัด แต่ถ้าหมดประจำเดือนแล้วเนี่ย
ค่ะ
ยุ้ยแนะนำบล็อกโคลีเวจจี้ค่ะ น่าจะเหมาะกว่าเพราะว่า
ตัวนี้นะคะ
ใช่ เพราะว่ามีทั้งเพิ่มระดับโปรเจสเตอโรน
ตัวนี้ค่ะ
และยังมีอัลฟาฟาที่เป็นไฟโตเอสโตรเจน ถึงอัลฟาฟาจะไม่ได้ทำให้อกอึมหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่า มันให้ผลในด้านอื่น มันก็เป็นการรักษาสมดุลฮอร์โมนแบบหนึ่ง แต่ถ้าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยเหมือนกับวัยทองแล้วมีอาการแห้งเหี่ยว ท่านกินพูล่าก็ได้นะ แต่ถ้าท่านอึมอ่ะท่านไปกินบรอกโคลี
อืม อ
ง่ายไหมดูจากความอึม
ืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือสังเกตตัวเองเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
นั่นคือปรับสมดุลฮอร์โมนด้วยสารอาหารหัวข้อของเราวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเรื่องราวที่เรานำมาคุยกันหรือสนใจผลิตภัณฑ์สอบถามเข้ามาได้ที่
ค่ะ
ไลน์ at Top Shopping ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี่เลยนะคะ และวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนละค่ะ กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อปขอให้แข็งแรงและมีความสุขทุกท่านนะคะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
สวัสดีค่ะ